เป็กกี้ศรีธัญญาออกมาเปิดใจครั้งแรกในรายการทัวร์มาลงหลังประกาศเลิกฟ้าผ่ากับสามีฐากูร พร้อมเผยมีโอกาส return ไหม ทำเอาช็อกกันทั้งวงการหลังจากที่คู่รักคนดังอย่างเป็กกี้ศรีธัญญา และสามีหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง สิบสาม ปีอย่างฐากูร ตภาพงศ์ ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์สามีภรรยาหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบ ปี ก่อนที่เข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาหลังจากที่เป็กกี้ ได้ประกาศตัวเป็นโสดกลางอินสตาแกรมส่วนตัวทางด้านแฟนคลับและเหล่าคนดังต่างใจหาย แต่ก็ได้ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่อย่างล้นหลาม เป็กกี้เปิดใจครั้งแรกหลังแยกทางรักหลังจากที่ประเด็นนี้ได้กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ในโลกโซเชียลล่าสุดทางด้านเป็กกี้ ศรีธัญญาก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกในรายการ ทัวร์มาลงโดยได้เผยว่า โอกาส return น่าจะไม่มีโอกาสแล้วค่ะ ไม่มีค่ะ เป็นศูนย์ค่ะ ผู้ผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วไป พอเขาคิดว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้วเขาถึงได้พูดเขาถึงได้บอกมาบอกว่ามันไม่โอเค ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วเขาจะไม่ย้อนกลับคืนไปแล้วพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ตัดสินใจนานนะ มันสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยโอเคและก็มีงานทำถ้าใครกลัวเป็กเหงากลัวเป็กเศร้า ก็ขอฝากจ้างเป็กด้วยแล้วกันค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เราสองคนขอบคุณที่เอ็นดูนะคะ สรุปว่าเป็กกี้ไม่คืนดีแน่นอน เป็กกี้โพสต์แรงถึงใครก่อนเลิกฟ้าผ่า ซึ่งก่อนหน้าที่ทางด้านเป็กกี้ศรีธัญญาจะออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามี ก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กเพ็กกี้สเรตุญญาว่าเรียกว่าวัยป่วงดีกว่าคุยกับบช.ของบริษัทขนหัวลุกเลยเรื่องเอกสารอืมน้ำลดตอผุดงานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวสื่อถึงใคร อย่างไรก็ต้องรอให้เป็กกี้ออกมาชี้แจงกันอีกครั้ง